สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับส้มฟาร์ม Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมีไก่หนุ่มจากฟาร์มนะคะ
ถ่ายไม่ได้
เป็นลูกของพ่อพันธุ์พม่าที่เราลงคลิปไปแล้วนะคะ นี่นะคะไก่หนุ่ม
อันนี้ตัวที่หนึ่ง
อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะคะตัวที่หนึ่ง
มีทั้งหมด ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งดูปีกนะคะ
อายุ7 เดือนกว่า
ดูขา ดูแข้งเขานะคะ อายุเขาตอนนี้7 เดือนนะคะ อยู่ที่7 เดือน นี่นะคะ ดูรอยเขานะคะ อันนี้จะเป็นไก่พม่านะคะ วันนี้ขอโชว์ไก่พม่าก่อนนะคะ
สต็อปไว้ก่อนเดี๋ยวจับอีกที่สอง
อันนี้คือตัวที่สองนะคะ ที่เราจะมาถ่ายให้ดูนะคะ เป็นพี่น้องกันกับตัวเมื่อกี้นะคะ
คอกเดียวกัน
คอกเดียวกันพ่อเดียวกันแม่เดียวกันด้วยนะคะ อันนี้จะรอยใหญ่นะคะ
อ๋อสูสีกันแหละ
รอยใหญ่สูสีกันกับตัวเมื่อกี้เลยนะคะ นี่จะเป็นปีกเขานะคะ ปีก ดูแข้งนะคะ นี่นะคะ ลักษณะสวยงาม เดี๋ยวจะเอาตัวต่อไปมาให้ดูด้วยนะคะ มีตัวที่สามนะคะ อันนี้ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สอง อันนี้เห็นตีหรือยังคะ
ไก่ไม่เห็นต
ไก่หนุ่มยังไม่ได้คัดีนะคะ ยังไม่ได้เห็นตีแต่ว่าเอามาให้ดูก่อน
จะไปเห็นตีได้ยังไงไก่หนุ่ม
แต่ว่าหมายถึงว่าพี่น้องของเขาที่เราส่งขายไปแล้วนั้นตีดีนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูตัวที่สามต่อนะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่สามนะคะ
คอกเดียวกัน
เป็นคอกเดียวกันเหมือนกันนะคะ เป็นพ่อเดียวกัน แม่เดียวกันนะคะ รอยใหญ่ทั้งสามตัวเลยนะคะ นี่ลักษณะของเขานะคะ
ไม่ทั้งสามแล้วอันนี้ใหญ่กว่า
ตัวนี้น่าจะรอยใหญ่กว่านะคะ ดูตอ
ใหญ่กว่า
ดูแข้งเขานะคะ เดี๋ยวดูหน้าเขาหน่อยนะคะ ดูปีกเขาหน่อย
ไก่7จะเข้า8เดือน
อันนี้ไก่7 เดือนจะเข้า8 เดือนนะคะ
ยังไม่เต็มดี
ยังไม่เต็มเท่าไหร่ แต่ว่าความสมบูรณ์ของไก่นี่สมบูรณ์ดีนะคะ
มีทั้งหมด6ตัวแบ่งไปแล้ว3
ไก่คอกนี้นะคะ จะมีทั้งหมด6 ตัวแต่ว่าแบ่งไปแล้วนะคะ
6 ตัว
แบ่งไปให้กับคนที่
แบ่ง ตั้งแต่อายุ4 เดือนละแบ่งไปนานแล้ว
เขาเข้ามาที่ฟาร์มนะคะ เขาแบ่งไปแล้ว3 ตัว จะเหลืออยู่3 ตัวนะตอนนี้นะคะ
เหลือ 3 ตัว
ถ้า พี่น้องคนไหนสนใจนะคะ สามารถ
ทักเข้ามา
ทักเข้ามาได้นะคะ ทักเข้ามาได้ สั่งจองได้นะคะ
แอดไลน์ สายไหนพ่อไหนก็ทักเข้ามาถามได้
ถ้า อยากทราบว่าเป็นสายไหน พ่อไหนแม่ตัวไหนนะคะ สายอะไร สอบถามรายละเอียดได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับส้มฟาร์ม Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ